มันคือ The New iPad เรามาดูความสามารถของมันกันนะครับ การเปิดปิดเครื่องว่าจะยากหรือจะเร็วอาจารย์อะไรเนี่ย ไม่สนใจ มีด้วยเหรอแบบนี้ เกิดมาไม่เคยได้ยิน เคยได้ยินแต่ว่าใช้ง่ายใช้คล่อง <laughs> กลุ้มใจไหมล่ะกูทีนี้ ไม่สนใจก็กดไปสิ เอ๊ะ ไม่ไปไหนเลย ตั้งค่าเนี่ย เอ๊ะ ไม่ไปไหนเลยอ่ะดับเฉยเลยเฮ้ย กลับมาเหมือนเดิม โห สุดยอดเลย เสถียรจริงๆเลยเนี่ย ตุ่มอะไรเนี่ย เลื่อนเพื่อปิด เอ๊ะ ไม่อยากจะปิด อ่ะกดแช่ดิเป็นไงมั่ง กูจะปิดเครื่องแล้วนะ ดีเลยเฮ้ย อะไรนะอะไรเนี่ย เลื่อนเพื่อปิดหน้าจอ เลื่อนสิ แป๊ด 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 โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันคือสุดยอดเทคโนโลยี The New iPad เซ็งเป็ดเลยกู แล้วก็จะปิดยังไงล่ะเนี่ย จบข่าว ใครรู้ช่วยบอกที